ใน สาธุบุญเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้ว ได้มีบุญวาสนามากราบ นี่คือคาถาท่าน แคปเอานะคะ สาธุเอาจ้า ได้มีบุญวาสนาพามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเด้อพี่น้อง มาถึงฝนลงเม็ด พี่น้องเอ้ย ออกจากร้านลาบแมว แดดเปรี้ยง มาฮอดวัดฝนลงเม็ดปล่อยๆ
ให้
ไม่ดู
ดู
ไม่ดู
ดู
ดูอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะบุญเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอบคุณมากลูก ขอให้ถูก จะได้พากันเที่ยวอย่างเดียว ขอให้ถูก พี่น้องเอ้ย ทั้งอิ่ม ทั้งได้บุญ ทั้งได้ลาภ ทั้งได้พร บอดน้อย บอดใหญ่พามาเที่ยว วาสนาของแม่ ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเอ้ย มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง อู้ขนลุก อะไรอ่ะ โอ้ จริงเลย
ดู
โอ้พี่น้อง ข่อยขนลุก ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ขอให้โชคให้มันเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอด บ่อยากเชื่อ อีกรอบอีกรอบ อือฮึ สุดยอดพี่น้องถกไผหมันไผเด้อ เอาบุญมาฝากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สาธุเอาเด้อพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้ว ขอบุญบารมี ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ลงมาถึง เมื่อกี้อยู่ร้านลาบแดดเปรี้ยงเลยออกมา ตอนนี้ ไม่มีฝนลงเม็ดไปปล่อย สาธุเอาเด้อพี่น้อง พามาหอดหม่องหอดบอนแล้ว เนี่ยองค์ท่าน งามมาก ขอพรเอาพี่น้องเอ้ย จะติดลิขสิทธิ์ไหม เนี่ย ไม่ได้ ก็จะลูบคล้องซะหน่อย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว